แม่ครัวตัวกลมดิ๊กสวัสดีจ้า วันนี้มีเมนูนำเสนอชื่อว่าปีกไก่ทอดราดซอสหวานนะครับ ซึ่งเครื่องปรุงของเรานะส่วนผสมของเราก็มีดังต่อไปนี้แน่นอนครับปีกไก่ครับ แล้วก็พระเอกนะฮะในแทบทุกรอบเลยนะน้ำตาลปี๊บครับ แล้วก็มีแป้งทอดนะครับ มีน้ำปลาแมคเคอเรลนะหรือน้ำปลาน้ำปลาอย่างอื่นก็ได้นะครับ ก็มี น้ำเปล่านะฮะเป็นส่วนผสม เรามาดูกันเลยครับว่าวิธีการมีอย่างไรกันบ้าง เริ่มต้นเลยนะฮะอันดับแรกเลยนะก็ผสม ปีกไก่ของเรานี่แหละนะเหยาะน้ำปลาลงไป นะสักเล็กน้อยไม่ได้เอารสชาตินะฮะให้ให้เค็มนิดๆหน่อยๆนะฮะแล้วก็เราจะทำการผสมแป้งทอดกรอบลงไปนะฮะซึ่งก็ เป็นแป้งที่หลายๆคนนะฮะ เรียกว่าโตมากับแป้งนี้เลยก็ได้นะจะเป็นยี่ห้ออื่นก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องเป็นยี่ห้อนี้อย่างเดียวนะฮะอันไหนก็ได้นะที่อยู่ใกล้มือนะสามารถหยิบจับมาได้เลยนะครับเป็นแป้งที่ใช้ในการ ผสมนะฮะทำให้ไก่ของเราเนี่ยกรอบมากยิ่งขึ้นแล้วก็มีเนื้อมี texture มากยิ่งขึ้นนะฮะก็ใส่ลงไปไม่ต้องเยอะนะครับแค่พอให้ส่วนผสมแล้วก็น้ำที่เราใส่ลงไปเนี่ยเหนียวแล้วก็จับปีกไก่ได้นะครับ ประมาณนี้แหละนะฮะแล้วก็ ขยำนะฮะให้ทั่ว ทุกๆปีกเลยนะครับ ประมาณนี้นะไม่ยากนะฮะ แค่สังเกตดูนะว่าถ้าเกิดยังข้างล่างยังเป็นน้ำแบบ เป็นน้ำค่อนข้างเยอะอยู่ก็เทแป้งลงไปนะแต่ว่า ระวังด้วยนะฮะถ้าเกิดสมมติว่า ใส่แป้งไปเยอะเกินไปก็อาจจะทำให้แข็ง นะฮะดังนั้นก็ ลองกะดูนะฮะว่าประมาณไหนดีแต่เอาเป็นว่าอย่าให้น้ำที่อยู่ใน กระมังที่ใช้ในการคลุกเนี่ยนะอย่าให้น้ำแบบนองจนเกินไปหรือว่าเจิ่งจนเกินไปนะเพราะว่าอาจจะทำให้แบบ เนื้อแป้งเนี่ยนะฮะไม่จับปีกไก่ ก็จะทำให้ไม่ได้ผลลัพธ์ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างที่ต้องการนะครับ อ่ะประมาณนี้ฮะ แล้วหลังจากนั้นนะฮะเราก็ทิ้งไก่ที่เราหมักไว้นี่แหละฮะประมาณสัก สิบถึงสิบห้า นาทีแล้วฮะแล้วก็ ไปทำอย่างอื่นครับ อย่างอื่นที่พูดถึงนี่ก็คือในส่วนของเอ่อน้ำซอสที่พูดถึงนะฮะเป็นซอสหวาน นะครับเป็นซอสหวานตัดด้วยความเค็มของน้ำปลาเล็กน้อยนะฮะก็จะได้รสชาติที่แบบจะหวานดีหรือจะเค็มดีนะฮะแต่เอาเป็นว่าอร่อยแน่นอนนะครับใส่น้ำปลาลงไปนะฮะในปริมาณที่เหมาะสมเหมาะสมในที่นี้หมายความว่าถ้าเกิดคุณชอบทานรสชาตินำเค็มก็ใส่ลงไปเยอะหน่อยนะฮะแต่ถ้าเกิดใครที่ชอบนำหวานก็ใส่ลงไปน้อยหน่อยนะครับ หลังจากนั้นนะฮะก็มาตั้งไฟครับ เพื่อที่จะทำการ กวนส่วนผสมนี่แหละ น้ำปลาและก็น้ำตาลปี๊บของเรานี่แหละครับ ให้เข้ากันดีนะใช้ความร้อนใช้ไฟอ่อนๆประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ทำการ ผสม ส่วนผสมทั้งสองอย่างนะให้เข้ากันดี อันนี้ไม่ยากนะฮะ ใครๆก็ทำได้ เมนูที่นำเสนอในช่วงแรกๆเนี่ยนะ ก็จะเป็นเมนูที่ไม่ซับซ้อนนะครับ เพราะว่าเน้นสำหรับคนที่ ยังไม่ เรียกว่ายังไม่ได้มีมืออาชีพนะในเรื่องของการทำกับข้าว เอาเป็นว่าใครทำตามก็ทำได้ ว่างั้นเถอะนะครับ ผสมส่วนผสมทั้งสองอย่างนะฮะให้เข้ากันดีนะครับ ก็คนไปเรื่อยๆนะใช้ไฟอ่อนๆนะฮะ ก็จะได้ส่วนผสมประมาณนี้แหละนะฮะ คนไปเรื่อยๆนะฮะ จนกว่าน้ำตาลปี๊บของเรานะฮะจะแตกละเอียด แล้วก็ส่วนผสมทั้งน้ำปลา คือไม่ไม่เหลือเป็นเป็นเม็ดๆไว้นะฮะ ก็คือใช้ได้ ประมาณนี้นะครับ อ่า น่าจะได้แล้วนะครับ ประมาณนี้นะฮะ หลังจากที่เราได้ในส่วนของน้ำซอสแล้วนะครับ เราก็นำน้ำซอสของเราเนี่ยไป พักไว้นะฮะ ให้เย็น นะฮะ แล้วก็เราไปทำอย่างอื่นต่อครับ อ่า เข้าสู่ขั้นตอนที่สำคัญนะฮะ ก็คือขั้นตอนการทอดนั่นเองนะครับ make sure นะครับว่าน้ำมันในกระทะของเรา อ่า ไม่ใช่สิฮะ น้ำไม่ติดอยู่ในกระทะนะฮะ กระทะต้องแห้งสนิทนะฮะ เมื่อชัวร์แล้วนะครับ ก็เทน้ำมันทอดนะฮะ ลงไป ใช้น้ำมันยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ ที่เป็นน้ำมันทอดนะครับ น้ำมันสำหรับทอดแล้วก็ใช้ไฟกลางนะฮะ กลางค่อนข้างสูง รอจนน้ำมันเดือดนะฮะ ได้ที่การสังเกตน้ำมันเดือดนะฮะ ก็มีหลายวิธีด้วยกันนะฮะ บางที บางทีอาจจะต้อง มีการเหยาะแป้งลงไปนิดหน่อยนะ หรือว่าจะมีการสังเกตควันนะฮะ ที่ลอยขึ้นมาบนกระทะนะฮะ เมื่อความร้อนได้ที่แล้วนะครับ ก็ทำการนำไก่ที่เราหมักไว้แล้วก็ทิ้งไว้ สิบห้า นาทีเมื่อสักครู่นี้แหละ นำลงไปทอด เคล็ดลับนิดเดียวฮะ เคล็ดลับในการทอดมีนิดเดียวก็คือให้ น้ำมันทอดเนี่ยนะฮะ ท่วมปีกไก่ของเรานะครับ เพื่อที่จะได้ปีกไก่ที่ สุกและกรอบเสมอกัน ที่สำคัญก็คือ ได้รสชาติที่ดีและไม่ติดกระทะด้วยนะฮะ คือสุกทั่วถึงว่างั้นเถอะนะฮะ พอสุกทั่วถึงปุ๊บก็จะได้เขาเรียกว่าความสวยงามก็จะมีนะฮะ ใช้ไฟกลางไปถึงมากนะฮะ เหมือนเดิม แล้วก็ทิ้งไว้นะฮะ ในเรื่องของเคล็ดลับอีกเล็กน้อยนะฮะ ทิ้งไว้สักครู่หนึ่งแล้วนะ เมื่อ แป้งนะฮะแล้วก็ไก่ จับกันดีแล้วนะฮะอาจจะมีบางส่วนนะที่อยู่ด้านล่างของกระทะนะฮะอาจจะมีการติดกระทะเล็กน้อยใช้ตะหลิวนะฮะหรือใช้ไม้พายนะฮะ แซะลงไปด้านล่างของกระทะนะฮะเพื่อที่จะ ไม่ให้ในส่วนของแป้งที่ใส่ลงไปครั้งแรกนี่นะฮะติดกระทะอยู่เนี่ยให้หลุดออกมานะครับไม่ต้องคนมากมายนะฮะแค่แซะแซะแซะด้านล่างนะฮะ เพื่อไม่ให้ติดกระทะเดี๋ยวไหม้นะฮะเดี๋ยวน้ำมันจะดำเบาๆมือนะฮะ เริ่มได้แล้วนะฮะคือเริ่มเหลืองแล้วนะฮะก็ กลับนิดหน่อยครับแล้วก็อย่าลืมนะฮะ make sure ว่าน้ำมันท่วมไก่ทุกๆชิ้นนะครับเพื่อความสุกสม่ำเสมอและทั่วถึงรวมทั้งความสวยงามด้วยนะฮะจะได้เหลืองอร่ามเหลืองเรืองรองดุจทองทานะฮะ อาหารที่ดีนะฮะต้องสวยด้วยแล้วก็อร่อยด้วยนะฮะเหมือนคนทำนี่แหละฮะเหมือนแม่ครัวของเรานี่แหละนะฮะมีทั้งความสวยนะฮะแล้วก็ความอร่อย นะฮะอาจจะได้เห็นเธอแวบๆนะฮะเข้ามาในคลิปบ้างบางคลิปนะฮะ บางคลิปก็ไม่เห็นนะฮะ อ่าเมื่อทิ้งไว้สักประมาณ เจ็ดถึงสิบ นาทีนะฮะเราก็จะได้ไก่ที่เอ่อเรียกว่ากำลังพอดีนะฮะตอนนี้ยังไม่ได้นะฮะก็คือให้ทิ้งทอดไว้เนี่ยประมาณสัก เจ็ดถึงสิบ นาทีนะฮะและขึ้นอยู่กับความแรงของไฟด้วยนะฮะอีกครั้งหนึ่งนะไฟต้องสม่ำเสมอด้วยนะฮะไม่ใช่ไฟแรงไฟอ่อนไฟอ่อนไฟแรงไม่ต้องลดไฟนะฮะใช้ไฟเท่าเดิมนั่นแหละ นะฮะเห็นไหมฮะผ่านไป แปด นาทีพอดีนะฮะจับจับเวลา แปด นาทีนะฮะเราก็จะได้ไก่ที่เหลืองประมาณนี้ ก็น่าจะใช้ได้แล้วนะฮะพร้อมในการที่จะตักออกไปนะฮะเพื่อให้สะเด็ดน้ำมัน แล้วก็จะนำทุกท่านเข้าสู่ ขั้นตอนต่อไปนะฮะซึ่งเป็นขั้นตอนเกือบสุดท้ายละ นี่ก็ตักน้ำมันเพิ่มเติมนิดนึงนะฮะในเรื่องของการตักขึ้นเนี่ยนะฮะตักในช่วงที่น้ำมันยังร้อนนะฮะเพื่อป้องกันไม่ให้ ไก่อมน้ำมันนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยนะตอนตักก็คือสามารถเร่งไฟได้นะฮะเร่งไฟแรงๆนะเพื่อที่จะให้ไฟให้ความร้อนเนี่ยนะไล่น้ำมันออกจากตัวไก่นะฮะแล้วตักขึ้นตักเสร็จแล้วก็ปิดไฟนะฮะโอเค ขั้นตอนต่อไปนะฮะเป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วนั่นก็คือการนำส่วนผสมนะฮะ อ่าน้ำซอสสิฮะนำน้ำซอสที่เรา ปรุงไว้เนี่ยนะฮะมาราดนะครับมาราดลงไปในไก่ที่เราทอดแล้วแบบนี้เนี่ยนะฮะอีกครั้งหนึ่งนะฮะน้ำซอสของเราก็จะเป็น น้ำตาลปี๊บนะฮะเคี่ยวกับ น้ำปลานะฮะน้ำปลาถ้าเป็นไปได้ก็แมคเครลนะฮะมันก็จะให้ความหอมมากกว่าน้ำปลาทั่วๆไปแต่ถ้าไม่มีไม่เป็นไรนะฮะ ใส่ได้ตามความพึงพอใจนะเอาที่มีนะไม่จำเป็นที่จะต้อง ทำตามแม่ครัวของเราเสมอไปนะครับเอาที่อยู่ใกล้มือนั่นแหละมีอะไรที่ใช้แทนกันได้ก็ใช้แทนกันไปนะฮะที่ให้ความเค็มนะฮะ แล้วก็ให้ความหวานเช่นกันนะฮะถ้าไม่มีนะสามารถใช้น้ำตาลทรายยังได้เลยนะครับ อ่าก็จะได้ประมาณนี้นะครับ พร้อมเสิร์ฟนะฮะ ข้อดีก็คือว่านะตอนนี้ก็ยังร้อนอยู่นะแต่ว่าถ้าสมมติว่าไก่ของเราเริ่มเย็นลงแล้วเนี่ยนะฮะ ไอ้น้ำซอสเนี่ยนะฮะซึ่งมีน้ำตาลปี๊บเนี่ยนะฮะซึ่งคุณสมบัติของน้ำตาลปี๊บพอแห้งแล้วเนี่ยนะก็จะ เกาะตัวนะฮะเกาะตัวบนปีกไก่ของเรานี่แหละนะฮะก็จะทำให้ พอแห้งสนิทจริงๆแล้วก็จะมีความกรอบด้วยเหมือนกัดลงไปแล้วก็เอ๊ะมีแป้งด้วยเอ๊ะมีหวานด้วยเอ๊ะ มีเค็มด้วยเอ๊ะมีเนื้อไก่ด้วยนะฮะทานกับข้าวสวยหรือว่าข้าวเหนียวร้อนๆนะฮะก็ถูกอกถูกใจนะฮะทั้งผู้ให้และก็ผู้รับนะครับ เป็นอีกหนึ่งเมนูที่แสนง่ายดายเลยนะฮะที่ใครๆก็ทำตามได้แค่ปีกไก่น้ำปลาแป้งทอดนะฮะแป้งทอดกรอบแล้วก็น้ำตาลปี๊บ แค่นี้เองนะฮะก็สามารถที่จะได้เมนูที่อร่อยและก็ทำให้ทุกคนนะฮะในบ้านมีความสุขกันนะฮะ สามารถทำให้เพื่อนทานได้นะฮะให้แฟนทานก็ได้เช่นกันนี่ไงแม่ครัวของเราแห่ เอาละฮะฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับ แม่ครัวตัวกลมของเรานะฮะ Facebook Fanpage ด้วยนะฮะแล้วก็กด กดไลค์กดแชร์กดติด Subscribe นะฮะแล้วก็อย่าลืมกดกระลิ่งด้วยนะเพื่อที่จะ make sure นะฮะ